เป็นข่าวที่น่าตกใจครับเมื่อนักแสดงภาพยนตร์ชื่อดังได้หายตัวไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาขณะเดินป่าบนภูเขาทางตอนเหนือของลอสแองเจลิสตามข้อมูลล่าสุดนั้นเจ้าหน้าที่ชี้ว่าพบศพใกล้บริเวณที่นักแสดงดังหายตัวไปขณะที่ครอบครัวนั้นได้ออกแถลงการณ์ติดตามกับคมบันเทิงครับเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาครับจูเลียนแซนส์นักแสดงภาพยนตร์ชื่อดังวัย หกสิบห้า ปีได้หายตัวไปขณะเดินป่าบนภูเขาซานเกเบรียลทางตอนเหนือของลอสแองเจลิสซึ่งในช่วงนั้นครับตามข้อมูลระบุว่ามีปัญหาทางสภาพอากาศประสบเหตุพายุหิมะขั้นรุนแรงนั่นเองครับล่าสุดครับนักเดินป่าพลเรือนนั้นได้ติดต่อสถานีกองปราบปรามฟอนทาน่าหลังจากพวกเขานั้นพบซากมนุษย์ในถิ่นทุรกันดารบนภูเขาบอดีซึ่งใกล้เคียงกับบริเวณที่จูเลียสแซนนั้นได้หายตัวไป ซึ่งร่างนั้นนะฮะถูกพบโดยนักปีนเขาและก็ได้ส่งไปยังสำนักงานชันสูตรศพ และจะทราบผลในสัปดาห์หน้าโดยยังไม่มีการยืนยันว่าเป็นร่างของจูเลียสแซนหรือไม่ขณะที่ก่อนหน้านี้นั้นครอบครัวของแซนออกแถลงการณ์เมื่อต้นสัปดาห์ครับว่าพวกเราจะเก็บจูเลียสแซนไว้ในใจของพวกเราด้วยความทรงจำอันแสนสดใสเกี่ยวกับเขาในฐานะพ่อพ่อที่แสนวิเศษสามีและนักสำรวจผู้รักในโลกของธรรมชาติและศิลปะเป็นนักแสดงตัวจริงและร่วมงานกับผู้อื่นได้ดีพวกเขายังเปิดเผยต่ออีกครับว่าขอบคุณจากใจจริงๆต่อทีมงานค้นหาและผู้ประสานงานผู้ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในการค้นหาจูเลียนสำหรับจูเลียนแซนนั้นเป็นที่รู้จักกันดีอย่างมากจากบทของเขาในภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลออสการ์เรื่อง A Room with a View และละครโทรทัศน์ ทเวนตี้โฟร์ และ Smallville พร้อมกับผลงานอื่นๆของเขารวมถึง The Girl with a Dragon Tattoo เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองครับซึ่งเขานั้นได้แสดงร่วมกับ Daniel Craig ด้วย อย่างไรก็ตามครับสำหรับซากมนุษย์ที่พบในบริเวณดังกล่าวนั้นก็ต้องรอให้สำนักงานชันสูตรได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลอีกครั้งในสัปดาห์หน้า